บัญชีเจ้าหนี้นะคะ โปรแกรมใบรับวางบิลเจ้าหนี้นะคะ AP100 นะคะ โปรแกรมนี้นะคะจะใช้สำหรับปริ้นใบวางบิลเจ้าหนี้นะคะ ที่เราซื้อสินค้าเครดิตกับเขามานะคะ หรือว่านะคะที่กรณีที่เจ้าหนี้นะคะทำใบวางบิลให้เรานะคะ ให้เราออกใบรับวางบิลตรงนี้นะคะ ให้กด double click เข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ในโปรแกรมนะคะก็จะมีคำว่าสร้างใบรับวางบิลนะคะ ให้กดตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็นะคะจะสังเกตเห็นเจ้าหนี้นะคะ ก็กดเลือกเจ้าหนี้ที่เราจะทำนะคะใบรับวางบิลมานะคะ ให้เลือกนะคะชื่อเจ้าหนี้นะคะ ให้กดค้นหาชื่อเจ้าหนี้ที่เราจะทำใบรับวางบิลมาเลยอันนี้สมมุตินะคะบริษัท AAA เป็นบริษัทสมมุตินะคะ อันนี้เลือกมาแล้วนะคะ ยอดค้างชำระก็คือ 8,560 บาทนะคะ เลขที่เอกสารนะคะก็เลือกนะคะ กดเลือกตรงนี้นะคะ เพื่อให้นะคะให้เราตรวจสอบว่าเลขที่เอกสารที่เราซื้อสินค้ากับเขามา เลขที่ invoice นะคะ ให้ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมนะคะ ยอดรวมถูกต้องไหมนะคะ แล้วถ้าถูกต้องเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ให้เลือกนะคะ เอกสารใบนี้มานะคะ เพื่อ ทำใบรับวางบิลนะคะ กดตกลง 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กดบันทึก 1 ครั้งนะคะ ใบ เอกสารนะคะที่เราจะทำการวางบิลก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถแก้ไขแล้วก็ลบตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดบันทึก 1 ครั้งนะคะ บันทึกข้อมูลสำเร็จนะคะ ก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องทำการปริ้นนะคะปริ้นใบรับวางบิลมา 1 ใบนะคะ เพื่อแนบกับเอกสารใบส่งสินค้าที่เราซื้อสินค้ากับเขามานะคะ สามารถกดปริ้นนะคะที่เครื่องปริ้นนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกด save เป็นไฟล์ Excel PDF Word ได้ด้วยนะคะ ถ้าตัวหนังสือใหญ่ไปนะคะ เราก็ย่อขยายสามารถย่อขยายตรงนี้ได้เลยนะคะให้ตรวจสอบกับใบรับวางบิลที่เราทำการปริ้นนะคะ ว่ายอดตรงไหมเอกสารอ้างอิงตรงหรือเปล่า วันที่อ้างอิง แล้วก็จำนวนเงินนะคะ ถ้าปริ้นออกมาแล้วนะคะ ก็ให้ฝ่ายบัญชีหรือว่าผู้จัดทำนะคะเซ็นชื่อตรงผู้จัดทำลงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปริ้นนะคะแนบกับใบส่งสินค้าที่เราซื้อสินค้ากับเขามานะคะ เพื่อที่จะทำตั้งเบิกในการจ่ายต่อไปนะคะ